ของเรา
อ่ะแต่ตอนนี้ไม่ต้องรอแล้วนะฮะ เราจะไปกันต่อที่อีกหนึ่งวันเกิดของศิลปินสาวชื่อดัง
โอ้ โอ้ยน่ารักมา
จากเวที
ก
เอ เอฟ นะฮะ
ตายแล้ว
พิธีกรคู่ของผมนั่นเองน้อง Aim Satida นะฮะ
โอ
เนื่องจากว่าพรุ่งนี้เป็นวันเกิดน้องเอม่นะครับ
้ยขอบคุณคะ
เราก็จะ
โอ้ยไม่เรียบง่ายแล้วสิ
เซอร์ไพรส์กันล่วงหน้าหนึ่งวันนี่
<laughs> ค่ะ
นะฮะ
พี่ Happy Birthday ใครนะคะพี่ มีความสุขมากๆนะคะ
<laughs> น่ารัก โอ้ยน่ารัก
Happy birthday to you.
โอ้ยขอบคุณค่ะ
Happy birthday to you.
พี่ Happy Birthday ใครนะคะพี่ มีความสุขมากๆนะคะ
อ้าวไม่มีคลิปของน้องไอรีเหรอคะ
เอ่อน้องไอริเนี่ยไม่มาเป็นคลิปเดี๋ยวเอาไว้พาตัวเป็นๆมาเจอดีกว่า
โอ้ยต้องขอบคุณรายการขอบคุณแฟนคลับทุกคนเลยนะคะโอ้ยตายแล้ว
นะฮะ อ่ะนี่ครับน้องเอมอันนี้เป็นคลิปจากแฟนคลับมีเค้กเค้กจากแฟนคลับนะฮะส่วนของพวกเราเนี่ยขอร่วมด้วยกับแฟนคลับน้องเอมก็แล้วกันนะฮะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ได้เลย
<laughs> แต่ว่าคลิปเนี่ยทีมงานก็ช่วยกันตัดต่อให้นะครับยังไงพี่ก็อยากจะอวยพรขอให้น้องเอมเนี่ยอยู่คู่กับรายการ
โอ้ขอบคุณมาก
Pop News ของเราไปนานๆก็แล้วกันนะฮะส่วนสิ่งที่อยากจะได้ก็ขอให้ตั้งใจทำงานเก็บเงินซื้อเอานะฮะอวยพรกันแบบนี้ทุกปี
สาธุขอบคุณพี่อู๋ขอบคุณทีมงานทุกคนมากๆเลยนะคะ
ครับผมมีความสุขมากๆ
คุณ popnewsdaily แล้วก็ PPTV ค่ะ
ครับอ่ะช่วงนี้
โอ้ตายแล้ว
เบรกกันก่อนเดี๋ยวช่วงหน้าครับเราจะได้เจอกับดรน้องด้วยนะฮะดรน้องเนี่ยเขาก็เป็นประธานองค์กร
ค่ะ
Miss Earth Thailand ด้วยนะฮะจะมาพูดถึงของรางวัลอลังการมากๆช่วงหน้าเจอกัน